สิ่งนั้นมันรอโอกาสที่อาจารย์คมออกไปจากป่า เพื่อจะกินเขาทั้งสองเป็นอาหาร
เฮ้ย ตัวอะไรวะ จัมโบ้ระวัง
ตะบองพลำ สัตว์รูปร่างคล้ายตะขาบ แต่มีขนาดที่ใหญ่โตกว่าหลายเท่า เป็นตำนานเรื่องเล่าในป่าของไทยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว